มีใครเคยทอดเนื้อกับกระเทียมพริกขี้หนูพร้อมกันบ้าง เผ็ดเผ็ดหอมหอมมันมันๆ โอ้โห อร่อยจนถึงหยุดกินไม่ได้เลย เนื้อโคขุนติดมันวันนี้ผมก็กินสามถุงเลยนะ ต้องคลิกคลิกก่อนนะทุกคนก่อนทอด เนื้อติดมันแบบเนี้ยผมชอบมาก โอ้โหทอดมาแล้วนะครับทุกคน หอมมาก
ต้องกินคู่กับพริกด้วย พริกเราสั่งผิดหรือเปล่าเธอ
ไม่ถูกแล้ว
อันนี้มันเผ็ดเลยนะ
อร่อยมากทุกคน กินเนื้ออย่างเดียวก็รู้สึกแบบเผ็ดนิดนึงแล้วก็หอมกระเทียม โอ้พริกเผ็ด เอากินกับพริกดีกว่า ทุกคน
ไหนกินมันดิ
โอ้โห
กินมันดิ
ทุกคนอาจจะแบบมันอ่ะ รู้สึกแบบ oily ใช่ไหมครับ แต่กินกับพริกอ่ะ พริกช่วยทำให้แบบไม่ oily เลยอ่ะ ทำให้แบบกลมกลมหอมอร่อย ว้า อร่อยกว่าเดิมประมาณสิบเท่าได้เลย อร่อยมาก
ไปไหน ไปไหน ฮะ
ยี่ห้อนี้นะครับทุกคนเราสั่งมากินบ่อยมากเลยนะ ผมชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าแบบคุณภาพดี
อ่ะพูดตามตรงปะ
อืม
กินเจ้าไหนก็แล้วแต่สุดท้ายต้องกลับมาเจ้านี้
อืมจริง
รสรสชาติดี อันนี้เป็นเนื้อผสมมันนะคะ รวมๆกัน
ว้าว
สามารถกดเลือกได้นะว่าเอามันเยอะหรือมันน้อยหรือว่ามันล้วน
อืมมานะกินกับพริกอร่อยมากทุกคน อืม ต้องกินพร้อมกันอย่างนี้อร่อย
ทุกคนตรงมันโคตรอร่อย ไป
มีความสุขมาก